สวัสดีครับร้านกรนะครับร้านยนต์สิทธิ์คลองหนึ่งครับตัวนี้เป็น AT-CX Future นะครับอยู่ในตระกูล เจ็ดสิบ นะแต่เป็นพื้นสูงนะครับ อ่าก็ประมาณนี้นะครับกล่องสีแดงนะครับ เจ็ดสิบ ตัวข้างหน้านะครับจะเป็นหัวยางนะครับ ตรงข้างๆนะครับชั้นที่สองจะเป็นยางจะเป็น ยางนิ่มๆนะครับ ประมาณนี้เลยนะครับแล้วก็ข้างล่างนะครับอีกชั้นหนึ่งจะเป็นยางแข็งนะครับเพื่อรองรับนะครับตัวนี้นิ่มนะครับใส่สบายนะครับป้ายดำเหมือนเดิมนะครับของเจ็ดสิบนะครับ ข้างหลังจะเป็นหนังกลับนะครับ ก็มีสองสีนะ คลาสสิกนะสีดำกับสีขาวขาวคือขาว off-white นะครับแล้วก็มีสีอื่นด้วยนะครับสีอื่นจะก็จะผลิตรอบเดียวนะครับจะเป็นสีไปเรื่อยๆอ่าตัวนี้ก็จะเป็นผ้าเป็นโฟมนิ่มๆนะครับ soft ถอดได้นะครับตัวนี้เหมือนรุ่น Legacy นะครับ อ่าพื้นแบบนี้เลยนะครับก็ สนใจยังไงทักมาได้เลยนะครับร้านเปิดทุกวันนะครับส่งของทุกวันนะครับ อ่าแล้วก็หุ้มข้อนะครับหุ้มข้อเป็นตัวนี้นะครับสีครีม off-white นะครับ มีขาวกับดำเหมือนกันนะครับร้านก่อนนะครับยังไงฝากด้วยนะครับสวัสดีครับ